เช้าวันทำงาน หลายคนตื่นมาก็รีบคว้ามือถือ รีบไปทำงาน รีบประชุม รีบแก้งาน จนทั้งวันเต็มไปด้วยความเร่งรีบ แต่เคล็ดลับง่ายๆ ที่เปลี่ยนทั้งวันของคุณได้ คือใช้เวลาเพียง1 นาที เพื่อเริ่มต้นด้วยความสงบ ก่อนออกจากบ้าน ก่อนเปิดคอมพิวเตอร์ หรือก่อนเริ่มงาน ลองหยุดสักครู่ หลับตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สัก2 ถึง 3 ครั้ง รับรู้ว่าคุณกำลังหายใจ และพร้อมจะเริ่มต้นใหม่1 นาทีนี้อาจดูสั้น แต่มันคือการตั้งเข็มทิศให้ใจของคุณ ถ้าเริ่มวันด้วยความรีบ ความวุ่นวาย ใจคุณก็จะรีบและวุ่นวายทั้งวัน แต่ถ้าเริ่มวันด้วยความสงบ ใจคุณก็จะพาให้การทำงานราบรื่นขึ้น พระพุทธเจ้าสอนว่า สติคือเครื่องทำให้ใจมั่นคง การหายใจอย่างมีสติ แม้เพียง1 นาที ก็เปลี่ยนทั้งวันของเราได้ ชีวิตการทำงานไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยความเครียด เริ่มต้นวันด้วยการพักใจสั้นๆ แล้วคุณจะมีพลังรับมือทุกสิ่งที่เข้ามา จำไว้นะคะ ทุกเช้าวันทำงาน ใช้เวลาเพียง1 นาที เพื่อเริ่มต้นด้วยความสงบ ใจคุณจะขอบคุณตัวเองทั้งวัน